เฮ้ มาถึงบ้านป้าบนหลังบ้าน
ถุงดำ
ตุ๊กติ๊กขนกะละมัง โอ้ไม่ค่อยเลยนี่ขนาดน้ำท่วมยังมีอารมณ์ชูสองนิ้ว
ดูไม่งั้นแหละหน้าหน้าดูไม่ได้เลยดำหมด
มาแบบสภาพ
มาแบบสภาพที่แบบโทรมแปลกๆหมดเลย
จม
เออเนี่ยเก็บอีพวกอย่างนี้ใส่แอร์พี่หน่อยเอาใส่ตู้เย็นอะไรมันคงไม่ลอยเรื่อง
มองไม่เห็นขาตุ๊กติ๊ก เพราะมันมืด
มองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นเลย
<laughs>
ถุงดำมีกี่ใบ
น้ำ
มีถุงดำแต่ไม่ได้ใส่ของ
โอ้โห
อืม
สภาพโทรมมากเลยค่ะ
ภาพมันไม่ได้เลย
สกปรกสุดๆเลยวันนี้
โอ้ดูหัวเหอ
นี่มันคืออะไรวะที่มันหนักวะ โอ้ย โอ้
อะไรนะทำไม
ย กล่องชาม ชามแก้ว
ป้ายังจะเสียดายกล่องเชิมชามตอนนี้
เอ้านี่เก็บให้มันลอยไว้ เพราะตอนนั้นมันคว่ำไงเพราะอันเนี้ยมันอยู่บนลังนี้ทั้งหมดไง
ใช่ไหม
วันนั้นนะมันอยู่บนลังนี้ทั้งหมดมันก็เลยเละ
ก็เลย
มันต้องเก็บทิ้งแต่มันจะเน่า เก็บมันขึ้นไว้นี้แล้วมันจะได้ไม่เน่าไง
อะไรนะเดี๋ยวของเน่าหรือป้าเน่า ขาป้าเน่า
เนี่ยเราจะเน่าเราก็จะเน่า
ขาป้าก็จะเน่า
ขาป้าเน่า
ตอนนี้แหละ
ไม่ในเนี้ยที่ไม่ใช่ว่าเสียดายได้ไงถามพี่ไม่ใช่ใบเล็กเลย วันนั้นตั้งได้ไหม โอ้ยไม่ได้ดูรอดูเอาแสงทับเลย
เขาเสียดายชาม
เออ
พี่แสงเข้ามายัง
โอ้โห
ออกไปดูหน้าบ้านกันนะคะ
อันนี้ยังไม่แกะใช่ไหม ยังไม่ได้ใช้เขาซื้อให้ตอนที่
นี่คือบรรยากาศในบ้าน หลาลาหลาลา
ซื้อให้เสียดายชาม เน่า เก็บของพ่อ
ปรากฏว่าเครื่องซักผ้ากับตู้เย็นรอด
เครื่องซักผ้ารอดเครื่องซักผ้านะมั่นใจว่ามันรอดอยู่แล้วไงเพราะมันอยู่บนเลือด
มาดูหน้าบ้านกันนะคะ หน้าบ้านจึง ปิดประตูมุ้งลวดก่อนเผื่อสัตว์ร้ายเข้าไป ดูสภาพหน้าบ้านสิคะ โอ้ย สภาพโทรมมาก
หมดเสร็จแล้วจ้ะ ที่ผูกแล้ว
หรือว่า เละ มากเลย เคค่ะ พฤกษา 21 ซอย 4/6 จบข่าวค่ะ